ไม่เคยไปไปแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะไหม ใครที่ไหน
ร้อยยัง
นั่นหัว
ติดยังไง
ถ่าย ถ่ายคลิป
หนึ่งสองโอเค
ผมไม่ถ่ายเลยเข้าไปเลย
ไม่มาตั้งใจ ถ่ายคือเข้าไป
ไอ้ยัง
จะได้บอกสามีถูกนะ
โอ้ไม่ได้เจอตั้งกี่วัน
ว่าไง เขาถูกดันเข้าไปเนี้ย
ถ่ายแล้วมาต้องไกลไม่เอามาตั้งไกลมาตั้งไกล
ถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่าย
นานนานเจอน้อง
เต้ยถ่ายมาตั้งไกลมาตั้งไกลบอก
มาจากสระบุรีเลยนะ
ประหลัดประหลัดครับเดี๋ยวกล่องนายกมา หนึ่งสอง ปอไม่มองกล้องนะ โอเค
อ๋อ ที่เห็นพี่โจ้
ถูกถูกถูก
ชื่อชื่อ
พี่นกน้อย
ชื่ออะไร
วันนั้นไปเที่ยวบ้านเขาอะสนุกมากเลย พี่นกน้อยพาไปเที่ยว
พี่นกน้อยใช่ไหม
ประหลัดนกน้อย
นกน้อยได้ครับ
ทีแรกแต่ชุดผ้ากลาง
น้อยนกน้อยนกน้อย
น้อยน้อย
จำได้ป่ะ
น้อยน้อย
ผมต้องมีสัญลักษณ์เวลาจำ
และนี่ใครเนี่ย
พี่จุกครับ
อ๋อ น่ารักน่ารัก
จำได้จำได้สัญลักษณ์ต้องทำสัญลักษณ์ไว้
สัญลักษณ์คืออะไร
ยาย่าเหรอ
เอ่อ ไม่รู้
เก็บ
เออเดี๋ยวถ่ายให้เขาด้วยเอาเอาไหนเอาอีกเอาอีก ผมหน้าดิเหมือนแบบว่า แบบว่าเฮ้ย
เต้ยทำไมหน้าเด็กลงเนี่ย หน้าเด็กเด็กเด็กน้อยเลยวันเนี้ย
แต่งหน้าดีกว่าครับ
แต่วันนี้แต่งดีกว่าวันนู้นนะ วันนี้แต่งดีกว่าวันที่ไปทีวีพูลวันนั้นขาวเวอร์ไป
ไม่ขาวไป
อันนี้อันนี้ดูธรรมชาติ
ไม่ขาวไปใช่
ครับ
ผมกลัวขาวไปมากเลย
ไม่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 
โทรศัพท์เลยนะ
ฮะ
วันนี้เขาแต่งดี
อยากขึ้น
อยากขึ้นคอ อยากขี่คอ
โจ้ตัวสูงกว่า
พี่ปูนมาไม่ได้นะคุมงานกาชาด
บอกแล้วงานกัน
มา
ก็ไม่ทำอย่างนี้ครับ
เลยไม่ได้ไปเที่ยวงานกาชาดเลย
เอาวันนี้ไปงานกาชาติไม่เป็นไรครับได้มาเจอทุกคน
อืม
ไม่งั้นต้องไม่งั้นถ้าผมไปงานกาชาติ
อาจจะไม่เจอทุกคน
ดีแล้วมางานนี้ได้มาทีเดียวเจอเขา
ได้มาทีเดียว
เอาแล้วน้องตูนล่ะ
กำลังมาครับ
มาที่นี่
อ๋อนัดเจอตรงนี้หมดเลยเหรอ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
โอเค
บางส่วนก็ขึ้นไปชั้นห้าครับ
อืม
มานี่มานี่ หนึ่งสอง ทำไม เป็นไงอ่ะ ทำไมจะซื่อสัตย์อยู่คนเดียวเราจะได้หาอะไรหามันไส้เราได้ไปแหกปากให้มันตายตายบอกว่า รีบๆร้อนรีบร้อนเลยจ้ะ สวย
ไอ้พี่หมีเขาพูดผิด
ใช่แล้ว
มารับแล้ว
โป๊ะ เอาไม่รอตูนเหรอ
คนจะไปแล้ว
นี่พี่ตูนพี่ตูน
พี่ตูน
ตูน ตูน
พอดีเลย
โคตรดัง
เสียงใครวะได้ยิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อสีม่วงพระองค์สงฆ์
ขอถ่ายคลิปนะจ๊ะ
อยากกัดฟันเลย
หนึ่ง
กล้องหน้ากล้องหน้าหนึ่ง
ไหนลายหลงอยู่ไหนอ่ะ
เขามองคนละกล้องเลยเนี่ยสองคนแล้วนะ
วิดีโอหรือเปล่าครับ
หนึ่งสอง
ถ่ายให้คุณแม่แหละ คุณแม่ดูหมดเลย
เฮ้ยอันนี้ออกได้ไหม
ต้องนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนเลยเขาลง ขึ้นไปชั้นบนวะ ขึ้นไปชั้นห้าชั้นห้า
ไปยังคะ
การพูดเลยเนี่ย
โอ้อะไรนักหนาวะ
อันนี้นั่งมีคนขับไม่ใช่คะ พี่ตูนไปไหนอ่ะ
รอรอ
เอาไงดีอ่ะไปไหนแล้วอะคะ
เขาให้ขึ้นไปเลยปะ
พี่อ้อยโทรมาตามแล้วผมว่า
มาเจอพี่อ้อย
โทรมาแล้ว
อ้าว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะเมื่อเช้าโดนหลอก
ข้างหลังเขาว่านั้นต่ออะไร
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววิ่งตามรถไปนะ
จับมือหน่อยน้องจับมือ
ไปด้วย ไปด้วย
ไปขึ้นไปไม่มีบอกให้ขึ้นข้างบน